สวัสดีทุกคน ทุกคนได้ไปดู One Day with Bible หรือยัง คือแอดจะบอกว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะ คือควรค่าแก่การดูเพราะว่าได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย คือตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปคือไม่มีภาษาไทยเลยทุกคน เออ แบบเอ็นดูเหล่ามัมหมี่มาก โดยปกตินะพวกแบบแฟนๆอินเตอร์อย่างเงี้ยจะต้องเปิดซับใช่ไหมในการดู แต่ว่าพอเป็นคลิปของไบเบิลอ่ะ คือกลายเป็นว่าแบบเหล่ามัมหมี่ชาวไทยอ่ะบางส่วนอะไรเงี้ยต้องไปเปิดดูคำบรรยายอะไรเงี้ยอ่ะสำหรับใครที่แบบเปิดคำบรรยายไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะบอกว่าให้เข้าไปตรงที่ตั้งค่าค่ะ แล้วมันจะมีคำว่าคำบรรยายเออแล้วให้เราอะไปเลือกแบบภาษาไทยอะไรเงี้ย มันจะขึ้นเป็นคำบรรยายให้ อืม จะได้แบบเข้าใจในสิ่งที่แบบไบเบิลพูดเนาะ ตอนแรกแอดก็คิดว่าตัวเองแบบว่าอ่าน่าจะได้ภาษาอังกฤษบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอฟังออก แต่พอเป็นไบเบิลมาคุยโอ้โห แบบโซโล่ยาวเลยทุกคน โอ้แปลแบบไม่ทันเลย เออ ไหนจะแบบมีคือกิจกรรมอ่ะเยอะมาก คือไบเบิลน่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาเป็นคนที่บ้าพลังแบบอ่า energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าแบบกิจกรรมที่เขาทำอ่ะมันจะเยอะขนาดนี้แบบคิดดูว่าโอ้โหเริ่มต้นแบบตื่นมาอย่างเงี้ยก็ไปเล่นแบบฟิตนงฟิตเนสอะไรอย่างงี้เนาะแล้วต่อมาก็แบบไปยิมมวยไปต่อยมวยกับพี่โจโอ้สภาพแล้วแบบดูพี่โจอธิบายอ่ะทุกคนแบบบิ๊บคือไปแล้วอ่ะ คือเป็นน้องบิ๊บสามขวบอ่ะเออคือพี่โจหล่อมากไบเบิลก็หล่อมากแบบบ้านนี้คือหล่อความหล่อกินกันไม่ลงจริงๆแล้วไบเบิลแบบหน้าสดอ่ะคือดีแบบโอ้โหไม่นิยมปรุงสุกอ่ะทุกคนแบบเป็นผู้ชายที่หล่อมากอ่ะหน้าตาแบบโอ้โหฟ้าประทานมากลูกรักพระเจ้ามากอืมแล้วไหนจะแบบไป drift รถกับเพื่อนต่ออะไรอย่างเงี้ยเออกิจกรรมแบบ adventure แบบผู้ชายผู้ชายผู้ชายเลยอ่ะก็แค่อยากจะถามว่าที่นายแบบฝึก drift รถอะเอาไว้แบบจะไปแกล้งใครหรือเปล่า เออ เพราะว่าตอนนั้นเนาะที่แบบมันมีสัมภาษณ์อันนึงที่เขาถามว่าอยากให้บิวทำอะไร แล้วนางก็ตอบว่า เออไบเบิลก็ตอบว่า คือแทนที่จะให้บิวทำอ่ะ ขอเป็นแบบไบเบิลอ่ะทำกับบิวได้ไหม ก็คืออยากไปขับรถ drift แล้วก็ให้บิวอ่ะนั่งข้างๆ อยากดูปฏิกิริยาเขาอยากดูว่าแบบ เออ แบบเขาจะโวยวายแบบเขาจะกลัวอะไรยังไงแบบชอบตอนเขากลัว ชอบตอนเขาแบบโวยวายทำไมหรอมันดูน่ารักหรอหรือยังไง แล้วแบบเขามีการแบบว่าโปรโมทงานให้กันน่ะ โปรโมทแบบ One Day with Bible น่ะ ผ่านแบบเออทั้ง ไอ จี จีบกันทั้งใน ไอ จี ทั้งใน Twitter และยังไง คือไบเบิลก็คือมีการแบบชวนบิวบอกว่าเออแบบไปต่อยมวยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือชวนไปเดทเหรอ โอ้โห ผู้ชายชวนไปเดทด้วยการต่อยมวยเนี่ยนะ ทุกคนดูสิ ดูบับบิวอ่ะ ตัวแค่เนี้ย โอ้โห ไม่ไหวเลย คือเป็นเอ็นดูบาบิวอ่ะ ด้วยความที่แบบไบเบิลเป็นคนบ้าพลังอ่ะ แล้วบิวเป็นคนที่แบบว่าเออ ถ้าไบเบิลแบบชวนทำอะไรอย่างเงี้ย บิวก็จะไปทำด้วย ไม่อยากให้เขาเหงา ไม่อยากให้เขาทำคนเดียว เออ แล้วแบบดูกิจกรรมที่ไบเบิลทำแต่ละอย่างอะทุกคน แล้วดูตัวบิวอะเหลือแค่สามเซนอะเวลาอยู่กับไบเบิลอะคือทุกคนสังเกตไหมเวลาไบเบิลอยู่กับอ่ะพี่โจเนาะพี่ชายของไบเบิลอยู่กับพี่ไมค์หรืออยู่กับอโปอยู่กับแบบ จ็อบบี้อะไรเงี้ย คือไบเบิลแบบ ดูเป็นน้องบิ๊บสามขวบอะเออ แต่พออยู่กับบิวอะกลายเป็นพี่พาดอะแล้วกลายเป็นบิวอะเป็นบับบิวเหลือแค่สามเซนอย่างเงี้ยทุกคน แบบ มันมันน่ารักอะมันแบบมันจะต่างกันอะไรขนาดนั้น คือโพลบอกชัดเจน คืออยากจะบอกว่าไบเบิลเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตคุ้มมาก ใช้ชีวิตแบบลุยมากเต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันดีอ่ะ มันดีตรงที่แบบเขาได้ทำอะไรแบบหลายๆอย่าง แบบอยากทำอะไรก็แบบว่าทำเลยอะไรเงี้ย มันดีตรงเนี้ย อืม แล้วแบบไบเบิลบอกว่า เอ่อ ก็อาจจะมี One Day with Bible อีกนะ แบบครั้งหน้าอะไรเงี้ย เออ ก็รอดู แต่ว่า เออ ก็อยากให้แบบมีบิวแบบแวบๆเข้ามานิดนึง แต่อันนี้เข้าใจได้แบบกิจกรรมรอบนี้คือมันหนักจริงๆบาบิวไม่น่าจะแบบเข้ามาแซมตรงไหนได้เลยอ่ะทุกคน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการที่ไบเบิลเนาะไปเล่นกีตาร์กับคุณเจฟซาเตอร์เนาะ เออ คือแบบเจฟเขาแบบเก่งเรื่องดนตรีเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วช่วงนี้ไบเบิลเขาก็อินพวกแบบกีตาร์พวกกล้องฟิล์ม เออ ก็แบบ มีการแบบว่าไปหาเจฟที่สตูดิโอของเจฟ เออ แบบดูดีดูหล่อแบบดีทุกอย่างเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นในวิดีโอนี้คือ ไบเบิลไปเลือกลอตเตอรี่ทุกคน ปกติอะเราจะเห็นพวกแบบเคยเห็นนะพวกบิวอะไรอย่างเงี้ยคือลงไปเลือกลอตเตอรี่ใช่ไหมดูนู่นนั่น แต่อันนี้เป็นไบเบิลเออ ก็งงเหมือนกันไม่ไม่คิดว่าจะได้เห็นมุมนี้ โอเคทุกคน แอดต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอของแอดนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Y spoil ด้วยเนาะ แล้วก็แอดขอฝากแฟนเพจ Facebook ของแอดด้วยนะคะ ชื่อ Y spoil เหมือนกันกับใน YouTube เลย ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ